ลิปนี้นะครับ EP นี้ก็จะเป็น สเกลถัดมาเนาะเราไล่มา3คีย์แล้วล่ะ C D คลิปนี้ก็จะเป็นคีย์ E major scale นะครับ หลักการเดิมที่ครูตัวได้สอนไปอยู่ตอนเสมอก็คือการจำทางนิ้วจากสเกลอื่นนะครับเพื่อจะมาใช้ในสเกลนี้นะครับมาดูนะ ครับมันก็เหมือนจาก D major scale แหละนะครับ แต่เราย้ายจาก D มา E นะครับเช่นเดิมนะครับเฟดมันแคบเข้ามันก็จะเล่นง่ายขึ้น นะครับ ทีนี้เวลาฝึกนะครับก็ได้ตาม fingering ที่ตัวได้ให้ขึ้นให้นะครับทีนี้ตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆข้อสังเกตนะครับเวลาเราฝึกนะครับสายมันก็จะช่องมันจะแคบเข้ามันจะสายแคบนะครับช่องก็จะแคบเข้าที่เดิมทีนี้ความคล่องตัวมันก็จะเพิ่มมากขึ้น สังเกตเนาะเวลาเราฝึกไล่นะ ครับเราพยายามติดนิ้วติดนิ้วมืออย่างนี้เนาะ ติดนิ้วนะครับ เวลาเราฝึก พยายามอย่ายกนิ้วสูงนะครับพยายามอย่ายกนิ้วสูงเวลาเราฝึก สังเกตตัวเวลายกแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมเราเล่นทีนี้ นะครับ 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 พยายามยกนิ้วให้ต่ำทีนี้ เหมือนเช่นเคยถ้าเราฝึกได้แล้ว เราพยายามฝึก นะครับพยายามฝึกสปีดข้อมือ ข้อนี้คือฝั่งนี้นะ นะครับ นะครับหรือว่า นะครับได้พยายามได้เพิ่มสปีดขึ้นมา ต่อไปก็เรือตัวนำ ก็เป็นงั้น นะครับหรือว่าช้าๆก่อนก็ได้อาจจะเป็นตัวดำ1 2 3 4 5 6 7 8 1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแค่1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4 แล้วก็ค่อยๆ พยายามเพิ่มตำแหน่ง position แล้วก็ความเร็วขึ้นไปนะครับแต่กว่านี้อาจจะเทียบกับ metronome ก็ได้เนาะ metronome เช่นเนี่ยคุณตัวมี metronome หนึ่งตัวนะครับเปิดความเร็วหรือว่า tempo ให้เป็นตัวดำก่อนก็ได้ ตรงนี้นะครับ สัก80เนาะ ท่านไหนที่มาดูใหม่นะครับ ความเร็ว tempo ที่80 one two three four ไล่1 2 3แบบนี้ก็ได้ ได้ครับ ขับเป็นหนึ่งชั้น ต่อไปก็ นะครับเห็นไหมครับขับเป็นหนึ่งชั้นนะตรงนี้นะ ขับเป็นหนึ่งชั้น นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักการฝึกนะครับ ฝึกประกอบ metronome ไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้เรานะครับคุ้นชินกับหลักการเล่นและหลักการฝึกได้ดีมากขึ้นแล้วก็มีความชำนาญมากขึ้น นะครับเดี๋ยวเราเจอกันกับคีย์ถัดไปครับ